ถ้าเกิดทะลุเท่าไหร่สามร้อยล้านวิว
สามร้อยสามร้อยล้าน
คุณหมอมต้องเสด็จมาอีกนะครับ
ก็มาแข่งไงกรรมการต้องให้คะแนนผมเยอะๆ
เอามาแข่ง <laughs>
นอกจากเสียงที่เราได้ยินแล้วนี่ได้เห็นการร้องในนามศิลปินแบบมีท่าเต้น ผมว่าน่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อาจจะเป็นไวรัลก็ได้ครับ
ร้องแป๊บเดียวฟังสองเที่ยวสุก็สามารถร้องตามได้
จะได้ติดหู
ใช่ค่ะติดหู
แค่ดูทูลกระหม่อมเต้นก็เพลินแล้วครับ
อาชีพโลดจีบโลดถึงสวยโคตรโคตรแต่ยังโสดเด้ออายอาชีพได้จีบ
เฮ้ยนี่แค่ซ้อมนะเนี่ยเฮ้ยดีเลยอ่ะไม่คิดว่าจะจะขนาดนั้นเลยอ่ะเอาแล้วของจริงจะแค่ไหนเอาแก้วว่าแค่ไหนทั้งเต้นด้วยร้องยากมากนะว่าตื่นเต้นมากนะเนี่ยผมของจริงรับรอง
รับรองของจริงต้องสุด
โอ้ และแล้วครั้งครั้งนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษไปเลยเราไม่ได้มีการแข่งขันทั้งรายการเลยครับ
อ๋อไม่ได้แข่งเลย
เป็นโชว์พิเศษไปเลย
เมื่อก่อนที่เรามากันก็แข่งขันอยู่
ใช่ฮะคนน่าจะตื่นเต้นรอชมเพราะว่าครั้งนั้นก็โอ้โหผู้ชมช่องพงหญิงอ่ะต้องห้าล้านกว่านะ เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายจริงนะคะ <laughs> จะบอกว่าแค่ไหนถึงไหนไหมต้องบอกไหมเอาแค่ไหนถึงไหนต้องบอกท่านก่อนไหม
เต็มเพลงนะครับ
อืมอืมพงหญิงพร้อมนะครับ อ่าพร้อมนะครับทุกฝ่ายพร้อมนะครับทุกฝ่ายพร้อมครับกุดกูดนะครับกุดกูด
เห็นว่าหน้าหวานแล้วยังมาทานช่วยบ้านนางฟ้า อายคงคิดว่าน้องมีเจ้าของเลยจ้องมองผ่าน บ่แปลกดอกเด้อไผๆที่เจอก็คิดจังสัน น้องก็เลยโสดนานย้อนคนย้านความสวย น้องก็ยอมรับราศีมันจับเบิ่งแล้วมีออร่า อายเลยบอกกล้ามองแล้วลบตาปานว่าแมวน้อยป่วย ส่วนที่เคียงข้างเขาเป็นยาทางห้างนั่งมาเป็นผู้ช่วย อาเห็นแล้วอยากฝ่าอวยหัวใจไปคือหลายคน ก่อน อาชีพโลดจีบโลดถึงสวยโคตรโคตรแต่ยังโสดเด้ออายอาชีพได้จีบได้บ่ผิดกฎหมายบ่ให้เดือดร้อน อุตส่าห์เกิดมาสวยอย่าให้เป็นคนสวยอาภัพคู่ซ้อน มาแลกว่าเป็นก้อนมาทักคุยกันก่อนอย่าให้กอดแต่หมอนย้อนขอหาส วยเกิน
ขออนุญาตชี้มาร์คด้านหลังนะครับ
อืม ตรง
จะทรงพระ
นี้นะ
slender มากยิ่งขึ้นเลยครับ
ยิ่งขึ้นใช่
<laughs>
จะเล่าบรรยากาศในห้องอัดได้ไหมครับ เป็นยังไงครับ
ครูสลาก็เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมตรงไหนแกไม่ชอบแกก็ก็ให้หัวร้องซ้ำร้องซ้ำ
เออ
ไม่เห็นว่าเป็นทูลกระหม่อมเลยนะฮะคือเอาให้ได้แบบ
เออ
ก็เอาให้ได้ให้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็สามชั่วโมงกว่านับว่าไม่นานเท่าไหร่
ไม่ได้เขา เออ
และเราจะฟังซิงเกิลนี้ครับ จีบโลดโสดได้ จีบโลดโสดได้
จีบโลดยังโสดอยู่
จีบโลดยังโสดอยู่
ผมไปแต่งให้ทูลกระหม่อมใหม่แล้วฮะ
ใช่ใช่ จีบโลด
จีบโลดยังโสด
ยังโสดอยู่
อา
ฟังกันเลยฮะ คนละหนึ่งร้อยรอบต่อวันครับ <laughs> ไมค์หมดหนี้มหาโชคคร
มาโชัว์
บ
ถ้าเกิดทะลุเท่าไร สามร้อยล้านวิว
สามร้อยสามร้อยล้าน
ทุ ทูลกระหม่อมต้องเสด็จมาอีกนะครับ
ก็มาแข่งไงกรรมการต้องให้คะแนนหอมเยอะๆโอเคฝากกรรมการทุกคนฟังเพลง
เอามาแข่ง <laughs>
Challenge ใน TikTok ด้วยนะคะจีบโลดยังโสดอยู่ โอเคเอาเพลงมาให้ผู้เข้าแข่งขันร้องก็ได้จะร้องเพราะกว่าน้องหอมเยอะเลยโอเคขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทีมงานด้วยเดี๋ยวต้องไปต่ออีกรายการหนึ่งจู้จู้ไป
ได้ ครับ ใช่ครับ
โอเคบ๊ายบาย
พระองค์ต้องทรงงานหนักนะฮะ
เยอะ
เพราะว่าเพราะว่าทำเพื่อเด็กๆนะครับ
วันนี้เยอะ เยอะมาก
นะ ให้เขาได้ ได้ ได้เห็นทางที่ถูกต้อง แล้วพระองค์ยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งเห็นชัดมากเลยว่า โอ้โฮ ทั้งซ้อมร้อง ซ้อมเต้น ซ้อมอะไร แล้วก็เสด็จตามที่ต่างๆด้วยนะครับ
เต้นเยอะ ใช่ตามที่ต่างๆก็ก็ก็เล่นคอนเสิร์ต
อา ใช่ ท่านเอา เอาพลังยังไง หรือดูเด็กๆพวกนี้ครับที่ช่วยเหลือเขาได้
ก็
ใช่ไหมครับ
ก็ก็หอมชอบร้องอยู่แล้วชอบร้องชอบเต้นอยู่แล้วก็เลยจะให้ดีก็ต้องซ้อมเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อเออ ร้องได้ชอบด้วยนะ มันก็เลยได้งาน แล้วก็ไปไปถึงเด็กๆ
เราชอบด้วย
แล้วก็ผู้ฟังด้วยอีกนะ ร้องเป็นแบบเพลงวัยรุ่นด้วยอะเนี่ยใช่ไหมเออ
เพลงมันก็ร้องเพลงวัยรุ่น
เป็นเพลงของเขาเลยอะ เออ มันเป็นเหมือนพวกเดียวกัน
ใช่เราแต่ละปีเราก็เลือกเพลงมาไงอย่างเลิกกักแล้วเนี่ยหอมก็
ครับ เออ เลือกกั๊กนี่ใช่ไหมใกล้ชิดมากเลยครับ
หอมจะเป็นคนเป็นด้อมของเจลบอยแต่หอมชอบดูซีรีส์วาย
อเออ อ๋ออ๋อครับ
แล้วมันน่ารักเพลงน่ารักอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles>
ก็เลยเลือกมาร้อง
ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ
ใช่
ครับ อื้อฮือ วันนี้สุดๆเลยครับ คนแรกครูสลานะครับ <chuckles> ตอนนี้จะอุ่นใจหน่อยนะครับ
ผู้ชายใช่
คุณสุนารีนะครับ แล้วก็คุณโน้ตนะครับ ปล่อยพลังนะครับ ขอ ขอดูมุมกล้องนิดนึงนะครับ อ่า พร้อมครับ
จีบโลดจีบโลดถึงสวยโคตรโคตรแต่ยังโสดเด้ออาย อาจีบได้จีบได้บ่ผิดกฎหมายบ่ให้เดือดร้อน อุตส่าห์เกิดมาสวยอย่าให้เป็นคนสวยอาภัพคู่ซ้อนมาแลกว่าเป็นก้อนมาทักคุยกันก่อนอย่าให้กอดแต่มอนย้อนขอหาสวยเเกิน อย่าฝ้าวสรุป อย่าให้ไหลคุบ คือเขียดอีโม ก็สิให้ติดป้ายโชว์ว่าโสดพุนติ จังสิบ่มีคนมัน รูปหน้าเกาหลีบอดี้ซุปตาเสื้อผ้าโมเดิร์น แต่บ่มีแฟนนำเพลินแปนเออเติดทั้งที่สวยเลิศสแมนแตน ฟอแฟน ยังเป็นฟอฟาวอยากมีผู้บ่าวมาจีบเฮาเป็นแฟน ว่างอยู่ หัวใจยังว่างอยู่ รอคำว่า love you จากอายทุกวัน ว่างอยู่ หัวใจยังว่างอยู่ อย่าโพดลายสู่ เห็นว่าลอกก็ได้
สวัสดีครับทูลกระหม่อมครับ เมื่อสักครู่ผ่านไปแล้ว ผมชอบท่านี้มากเลยฮะกามเทพแผงสอนมา
เหมือนกับประเทศแสนสองแต่จริงๆเขาประกาศประกาศว่ายังโสดอยู่
อ๋อใช่ด้วย โอ้นะฮะเป็นมายังไงครับเพลงนี้จุดเริ่มต้นของเพลงนี้เกิดขึ้นได้ไงฮะ
เพลงนี้คือคุณครูสลาเป็นผู้แต่ง ซึ่งตอนแรกเราทำ vlog TO BE NUMBER ONE CHANNEL Facebook นะไปสัมภาษณ์ครูสลาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุยไปคุยมาครูสลาก็ชวนผมร้องเพลง cover เพลงของครูสลา มีสองเพลงคือสั่งได้สั่งแล้วกับบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายสองเพลง แล้วมันก็ดังเหมือนกัน ครูสลาก็เลยเขียนเพลงให้หม่อมใหม่เพราะครูสลาบอกว่าหม่อมร้องเพลงอีสานเก่ง
ครับ จริงๆตัวผมครอบครัวแล้วก็ทีมงานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงมากนะตั้งแต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณไปเยือนที่ห้องอัดสบายใจแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าเพลงที่ cover ในวันนั้นนะมีคนเข้าดูเยอะมากก็เลยมีความรู้สึกว่าผมนะประทับใจการใช้คำอีสานของทูลกระหม่อมไม่ว่าจะเป็นจากสั่งได้สั่งแล้วหรือบอกกล้าบอกครูมันมีคำที่เรารู้สึกว่าน่าจะยากแน่ๆเลยน่าจะยากแน่ๆเลยแต่ปรากฏว่าทูลกระหม่อมร้องได้ดีทุกคำที่เป็นคำอีสานและดูแปลกก็เลยว่าถ้าแต่งใหม่น่าจะมีคำอีสานและจะเป็นคำอีสานลึกๆด้วยนะ
ใช่ใช่ทำอีสานลึกๆบางทีก็ยากนะตอนตอนที่ทำเนี่ย
ครับ ครับเพลงจีบโลดยังโสดอยู่นี่คิดแบบดูอารมณ์ดีๆหน่อยเหมือนกับสาวสวยคนหนึ่งและสวยมากแต่ไม่มีใครกล้าจีบเพราะใครมองก็เข้าใจว่าเขาคงมีแฟนแหละสวยขนาดนั้นอะไรเงี้ย <laughs> จนวันหนึ่งต้องทนไม่ไหวแล้วต้องประกาศออกมาเลยว่าจีบได้อยู่ยังจีบได้อยู่นะถึงสวยแบบนี้ยังจีบได้อยู่ถ้าเป็นคำอีสานก็คือจีบโลดยังโสดอยู่ก็เป็นคำล้อเล่นสนุกๆนอกจากเสียงที่เราได้ยินแล้วนี่ได้เห็นการการร้องในนามศิลปินแบบมีท่าเต้นผมว่าน่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อาจจะเป็นไวรัลก็ได้ครับ
ทูลกระหม่อมทรงเก่งมากค่ะ นั่งคุยกับครูตลอดเลยว่า ทั้งร้องก็ยากแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีท่าเต้นแบบเยอะมาก ท่านเก่งมาก แล้วก็ร้องแป๊บเดียว ฟังสองเที่ยวสุก็สามารถร้องตามได้สุมั่นใจว่าจะเอ่อ
จะได้ติดหู
ใช่ค่ะ ติดหูง่ายมากค่ะท่าน เพราะมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่ดูทูลกระหม่อมเต้นก็เพลินแล้วครับ
<laughs>
ยิ่งฟังเสียงเสียงทูลกระหม่อมเพราะนะครับผมว่าเหมาะกับเพลงนี้วันนี้ถือว่าเป็นบุญของกระผมมากๆเลยครับทูลกระหม่อมครับเป็นบุญจริงๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ผลงานให้พวกเราได้ติดตามทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ตามได้ที่ Facebook To Be Number One Channel นะแล้วก็มีในมีในทุกทุกทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ขอฝากโครงการ To Be Number One ด้วยติดตามเป็นกำลังใจให้การกำลังใจให้หอมและกำลังใจให้เด็กๆมีมีเด็กๆเยอะมากเป็นหลายล้านคน แล้วก็รวมทั้งงานหอมมีงานอื่นๆงานที่ทำร่วมกับทททงานท่องเที่ยวเป็น Ambassador ของท่องเที่ยวแล้วก็งานกับกระทรวงพาณิชย์มีมีงานอาหารตอนนี้เป็นทูต Ambassador ตัวแทนของไทยเซเล็กแล้วก็งานตัวแทนของภาพยนตร์ด้วยหอมก็ไปงานภาพยนตร์ที่เมืองคานส์ไปหลายๆที่แล้วที่สำคัญฝากกรรมการฝากทุกๆคนให้ติดตามเพลงจีบโลดยังโสดอยู่แล้วทำ challenge เพลงจีบโลดยังโสดอยู่ใน TikTok ด้วยค่ะ
โอเคครับ
ยังไม่แม่นเรื่องท่าเต้นอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้ ภารกิจลุล่วงแล้วนะฮะ
อุ้ยลวกนี่
ลุล่วงแล้วจะติดตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมนอนหลับจะเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
นอนหลับจะทำงี้ทำงี้
อย่างนี้แล้วนะคะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงครับ
ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งดึกแล้วก็ขอบคุณคุณปัญญามากๆแล้วก็ฝากทุกคนให้ฟังเพลงด้วยไปแล้วพบกันคลิปหน้าบาย
แล้วครับ กระหม่อม
อาจีบโลดจีบโลดถึงสวยโคตรโคตรยังโสดเด้ออายอาจีบได้จีบได้กผิดกฎหมายบ่ให้เดือดร้อน
ลงลง
อุตส่าห์เกิด
ท่าสวยมาก
ท่าสวย
<laughs> มันมีท่าท่าง่ายนะ
คืนนี้คุณได้ฝันถึงท่านี้
ครับผม
จีบโลดจีบโลด
เอาแล้วเริ่มแล้วนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวไปทำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำ
ทำ
challenge ในโซเชียลค่ะ
โอเค ขอบใจคุณนุ้ยว่าขอบใจคุณสลา ใจมากค่ะ
ว่างอยู่
จีบ
หัวใจยังว่างอยู่
จีบเลย
อย่าโพดลายสู่ เห็นว่าลอกก็ได้